โอเคมาครับรถเร็วเอ้ยขออภัยรถธรรมดาเลขที่ สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกไปทางกรุงเทพ
โปรดทราบ ที่นี่สถานี บางมูลนาก ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟ หรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บ้านจากสถานีบางนาไปแล้วส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงสถานีเขาบงกชเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ